วันนี้พี่แมทไซนำข้อสอบ O-net ป.6 ปี 2565 มาฝากน้องๆกันเดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันเลยโจทย์เนี่ยบอกว่า which sentence is correct ประโยคไหนถูกต้องแล้วเรามาอ่าน choice กันก่อนเลยนะคะ choice ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่า and I go to once a week the museum my friends. Choice ข้อที่ 2 once a week go to the museum my friends and I. Choice ข้อที่ 3 go to the museum and I my friends once a week และ choice ข้อที่ 4 my friends and I go to the museum once a week แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าโครงสร้างประโยคไหนที่ถูกต้องนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมารู้โครงสร้างประโยคพื้นฐานกันก่อน และนี่นะคะก็คือโครงสร้างประโยคพื้นฐานนั่นเองประกอบด้วยอะไรบ้าง subject verb และ object ค่ะ subject ก็คือประธาน ประธานในที่นี้ก็คือคนสัตว์สิ่งของและสถานที่ กริยาก็คือการกระทำนั่นเอง และกรรมค่ะ กรรมคือสิ่งที่ถูกกระทำในประโยคนะคะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ choice กันแต่ละข้อเลย choice ข้อแรก ประธานก็คือ I and my friends verb เนี่ยก็คือ go นะคะ และ object ในประโยคนี้ก็คือ the museum ข้อที่ 2 once a week go to the museum my friends and I. My friends and I ก็คือประธาน museum ก็คือกรรม และ go ก็คือ verb นั่นเอง ข้อ 3 go to the museum and I my friends once a week go ก็คือ verb the museum ก็คือ object และ I my friends คือ subject ซึ่ง subject ในข้อนี้มันแปลก เพราะว่า I กับ my friends เนี่ย คือมีสองประธาน แต่ทำไมมันใส่ติดกันล่ะ ก็แปลว่าประธานในข้อนี้นะคะ ผิด ผิดเพราะว่ามันขาดคำเชื่อม and ตรงเนี้ยมันไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ มันควรที่จะมาอยู่แทรกตรงกลางนะคะ ระหว่าง I กับ my friends นั่นเองมาดู choice ข้อที่ 4 กันเลย My friends and I go to the museum once a week. My friends and I ก็คือ subject go เป็น verb และ the museum ก็คือ object นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดแล้วนะคะว่า choice ข้อไหนเนี่ยเรียงตามโครงสร้างหลักได้ถูกต้องนั่นเองโครงสร้างหลักก็ต้องมีประธานกริยาและกรรม choice ข้อแรกเนี่ยประธานแยกกันเลยนะคะ ประธานอันนึงอยู่หน้าประโยคและประธานอีกตัวหนึ่งอยู่หลังประโยค ดังนั้นข้อนี้ผิดค่ะ ตัดออกไปได้เลยมาดู choice ข้อที่ 2 กัน Choice ข้อที่ 2 เนี่ย ประธานมาอยู่หลังประโยคเลยนะคะ ดังนั้น choice ข้อนี้ก็ตัดออกไปได้เลย และ choice ข้อที่ 3 ค่ะ ประธานมาอยู่กลางประโยค แถมขาดตัวเชื่อมไปด้วย ก็คือ and นั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ก็ผิดเหมือนกันนะคะ แล้วเรามาดูข้อ 4 กันเลย ข้อ 4 เนี่ย ตามรูปประโยคโครงสร้างเป๊ะๆเลยก็คือ subject บวกด้วย verb และ object นั่นเอง My friends and I go to the museum once a week. เพื่อนของฉันและฉันเนี่ย ไปที่พิพิธภัณฑ์หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์นั่นเอง ดังนั้นข้อที่ถูกต้องในข้อนี้นะคะก็คือข้อ C เพราะว่าเรียงตามโครงสร้างประโยคพื้นฐานดังนี้เลย subject บวกด้วย verb และ object ต้องจำไว้ให้แม่นเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับข้อสอบ O-NET วันนี้ที่พี่แมทชัยนำมาฝากน้องๆกันไม่ยากเลยใช่ไหม แค่เรารู้อะไร แค่เรารู้ประโยคโครงสร้างพื้นฐาน เราก็สามารถทำข้อสอบและวิเคราะห์โจทย์ได้ อย่างรวดเร็วและแม่นยำเลยนะคะ วันนี้พี่แมทไซขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ